สวัสดีจ้าพี่น้องจ้ากลับมาพ้อกันอีกแล้วในช่องแอ๋วชวนกินแซ่บนัวนะคะมื้อนี้ขออนุญาตกินเมนูโปรดเจ้าของด้วยพี่น้องจ้าขนมจีนน้ำยาป่าพี่น้องมื้อนี้ได้น้ำยาป่ามาแบบโอ้แซ่บแห้ง น้ำยาป่าใส่ลูกชิ้นจ้ะลูกชิ้นปลา ใส่น้ำหลายๆจ้ะมักสด น้ำใสๆบ่ต้องข้นเด้อ ทางนี้มักกินแบบนี้พี่น้องมักไผมักมันเนาะค่ะ ผักแกล้มเฮามีอันเอี้ยว เอี้ยว บอกพี่ม่อนมากางโฮมให้แหน่ มาเลยค่ะพี่น้องค่ะ อันอยากถ่ายข้างในก็อยากถ่ายพี่น้องพอออกมาข้างนอกฝนตกจ้ะ วางยาเนี่ยฝนเศร้าหยุดแล้ว บ่อยากถ่ายวิวในเฮียนน่ะนั้นบ่เป็นตาเบิง พี่น้องกากหมู พี่ม่อนนั่งกางโฮมให้กล้องค่ะบ่แม่นกางโฮมให้คน บางยานี่ถ่ายในเฮียนพอเห็นฝนหยุดก็เลยออกมาถ่ายเอาบรรยากาศข้างนอกพี่น้องจ๋านะคะขออนุญาตมันบ่โฟกัส นั่นแหละมาได้จ้ะ แซ่บๆนัวๆนำกัน แซ่บ มาจากสินก มาจากเป็นยังไง แซ่บแห้ง กินแม่นบ้านแบบนี้แซ่บ มาละ เสียคืนด้วยพี่น้องเอาเป็นเสียเปาะ มันผักกระถิน กินยามไหนก็แซ่บยามนั้น กระทิงอยู่ข้างหลังพี่น้อง สวยใส่ ลูกชิ้น
กลืนน้ำลาย
มา มา
มาเลย กินนำบ่ได้ กางร่มอยู่พี่น้อง
แล้วหอมบอก เดี๋ยวซ้ำกินน้ำหอมมั้ย
หือ
เช้าตกละ ไปกินไปมูเลยแล้ว
ตกอยู่แม่นบ่
ใช่ละค่ะ
นี่นะย่อยอยู่
ไปมา
ย้านกล้องมันเปียก
เช้าตกละ
มืดบ่ไปใส่แนว
เอาออกเลย แซ่บแห้ง
เดินเข้ามาคือจะบ่มีหม้องนั่ง
ขยับขยายก่อนพี่น้อง คนนั่งถือจ่องอยากนำ
คือหยังเกาะ
ถือจ่อง
จ่อง ครับสวัสดีครับ บ่ได้แต่งหน้าบ่ได้ทาครีมบ่ได้หยังเลยเด้อ
ก็เสือนะคดี ไม่กินรส
แม่นบ่ กินเลย บ่ได้เตรียมพร้อม
มาแต่ตลาดพี่น้องค่ะเลยใส่สุดนี้ แซ่บ แซ่บกากหมูแซ่บเนาะ
มะระนี่ต้องให้เจ้าละ อื้อหือ คนเศร้าเฉย
อืม
ใครตัวล่ะ บ่คักปานใดวะบ่ได้เอาจานมานำ <laughs> ถนัดไผถนัดมัน
ตรงโหลดว่าเป็นหยังดอก อยู่ร่วมกันอยู่ดอก
บ่ได้เตรียมพร้อมพี่น้อง
บ่คิดว่าสิอยากอะสิ
กางจ้อง
เห็นแม่กินแล้วหิวติ
กางฮ่มให้ กินอ่างหน้ากันเนาะ ไปสิบ่หิว ม่วนบ่ได้ก็เอามือม่วนเอานี่แหละ จั่งคัก เนาะพี่น้อง
เสียคืน
อันนี้หยังลูกชิ้นบ่ อุ้ยหมูกรอบมัน
กากหมู
เออกากหมู เออเอิ้นผัวมากินนำมา
เป็นหยังติดมัน เป็นหยังอะ
คิดผิดแล้วเอิ้นข้อยมากินนำ
เออกินหน่อยยันแต่บ่
อิ่มบ่
เจ้าอิ่มข่อยก็อิ่ม
<laughs> แม่นบ่
อืม
บ่โปมปานใดนะเอามาเสี่ยงไว้ก่อน
นี่ผักกระถิน
ขออภัยพ่อแม่พี่น้องเด้อใส่มือจักหน่อย บรรยากาศยามมื้อแลงพี่น้อง
โอ้ย คำใหญ่ตาสวด แซ่บ กินเนี่ยแบบคือประกอบเอายอกอยู่ข้างล่าง
<laughs>
<laughs>
ว่าเราจานมา <laughs>
กินเนี่ยได้ กินเครื่องนึงถิ่มเครื่องนึงอยู่ข้างล่างหมด
รอบาปกัน <laughs> ลืมเอาจานมา
ว่าอีหยังกันค่ะ พอ เบิด อย่าคืนเก็บไว้กินอีก โอ้แซ่บหลาย
บ่ทันเครื่องอยู่
น้ำยามื้อนี้ จัดอีก
เพิ่น อันจัดจานมากินผู้เดียวนะพี่น้องบัด
เฮ็ดจวนพวนเดี๋ยวตามองๆอยู่
ให้ผัวมากั้งคมให้ฝนตกลิ้นบ่หั้น ผัวกลืนน้ำลายอึกๆเอิ้นผัวมากินนำมันบ่อิ่มติบัด พี่น้องท่านใดที่มีปัญหาด้านสิวฝ้ากระจุดด่างดำก่อนเราสิไป อย่าลืมทักมาเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดสนใจครีมสลายฝ้าหน้ากระจ่างใส มีปัญหาด้านสิวฝ้ากระจุดด่างดำออกแดดบ่อยสิวแพ้แมสใส่ได้เบิดผู้ชายผู้หญิง
นั่นแหละค่ะฝากไว้นะคะสำหรับพี่น้องท่านใดนะคะที่สนใจก็ทักเข้ามาสอบถามเฮาได้สำหรับมื้อนี้เฮาสองคนนะคะสิได้ขอตัวลาพี่ลาน้องไปแล้ว
ไว้พ้อกันคลิปหน้ามื้อหน้าครับพี่น้อง
สำหรับมื้อนี้ไปแล้วสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ